สวัสดีค่ะ ครูดิวกลับมาแล้วนะคะ กับการสอนภาษาอังกฤษจากการอ่านนะคะครูว่าการอ่านนักเรียนจะได้ศัพท์ ได้แสงได้สำนวนนะคะครูไปเห็นโพสต์นี้ใน Facebook ทาง Facebook นะคะเป็นเพจนี้เพจชื่อว่า Coventry Live Coventry Live นะคะชื่อเมืองเมืองนี้คนไทยอ่านกันว่า Coventry นะ Coventry ซึ่งสำหรับคนไทยกันเองเราเข้าใจกันนะมันก็ไม่ได้ผิดไม่ต้องเปลี่ยน แต่ถ้านักเรียนพูดกับคนฝรั่งนะเขาถามว่าคุณไปเที่ยวอังกฤษมาไปเมืองไหนมาบ้างนะเราก็จะบอกว่าอ๋อผมเคยไปเมือง Coventry มาแล้วนะคะให้เรียกชื่อเมืองนี้ว่า Coventry Cov ออกแบ่งแบบนี้นะ Cov entry แต่ว่าเชื่อมกันไปนะคะ Coventry โอเคอ่าโอเค มาดูกันว่า article ที่ครูดิวไปเจอมาเนี่ยนะคะมันบอกว่าไงบ้างนะไม่ยาวประมาณนี้นะอันนี้เป็นเพจแรกเป็นเป็นส่วนเป็นตอนแรกนะครูแบ่งมาเป็นสองตอน แล้วก็อันนี้เป็นตอนจบโอเคมาดูกันนะคะเขาบอกว่านะครูจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังก่อนนะขอให้นักเรียนลองฟังจังหวะจะโคนแล้วก็การออกเสียงนะครูจะอ่านก่อนแล้วก็ให้ที่สำคัญคือให้อ่านตามในใจรอบหนึ่งดูซิว่าเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะทดสอบภาษาอังกฤษของตัวเองที่ร่ำเรียนมาแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจให้ pause หมายถึงว่าถ้าถ้าอ่านตามครูดิวเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันดูว่ามันเร็วไปไม่ทันได้คิดไม่ทันได้แปลเนี่ยนะคะสามารถ pause วิดีโอนี้ไว้แล้วก็อ่านเองอีกครั้งช้าๆค่อยๆอ่านนะคะแล้วตอนพอตอนหลังก็ press play ต่อเล่นต่อฟังว่าครูดิวแปลว่ายังไงแล้วก็ครูสอนสำนวนไหนสอนคำศัพท์ไหนบ้างโอเค come on let's go. A parent has hit out after being fined almost five hundred pounds for taking his two children out of school for a term time holiday. Dad, Paul Benson, said the four hundred eighty pound penalty was unfair. He and wife Jessica took their children, Ruby and George, to Florida twice and were fined two hundred forty pounds on each occasion. He said it's significantly cheaper to go in term time and they'd never be able to afford to go during the school holidays. Mister Benson added, To go in August, you can be looking at twelve grand, but then a week or two later in September, it's three thousand seven hundred pounds. So you think, well, we'll take the fine. If you can't afford to go during the holidays, you are penalised for it. That's how it makes you feel. A council has confirmed it will review the criteria used for issuing fines after Mister Benson and another parent complained.
โอเค นะอย่างที่ครูดิวบอกถ้าอ่าน ฟังตามรอบนึงแล้วมันยังไม่เข้าใจนักเรียนไม่จำเป็นต้อง รู้สึกว่าโอ๊ยทำไมไม่เข้าใจอะไรแบบนี้นะหยุด ไว้ก่อนแล้วอ่านให้ตัวเองฟังอีกทีนึงค่อยๆแกะอีกทีนึงก็ได้นะคะ เอาละครูจะตอนนี้ครูจะ go through each paragraph นะแล้วก็จะสอน สิ่งที่ครูคิดว่าน่าจะสอนไปด้วยนะคะโอเคมาดูกันว่าเขาบอกว่ายังไงบ้างนะคะ A parent has hit out. A parent ตรงนี้นะคะผู้ปกครองผู้ปกครองคำคำนี้เรามักจะเห็นมันเป็น เขาเขียนว่า parents นะปกติเราจะ เขียนเราจะเห็นส่วนมากเนี่ยมันจะเป็น parents นะคุณอาศัยอยู่กับใคร Who do you live with? ฉันอาศัยกับอยู่กับพ่อแม่นะ I live with my parents. I live with my parents นะมันจะมีคือพ่อแม่มันก็ต้องเป็นสองคนอยู่แล้วแหละใช่ไหมคะ แต่อันนี้ให้นักเรียนสังเกตว่าเขาใช้คำว่า a parent ก็คือพ่อแม่คนหนึ่งนะ parent คนหนึ่งเนี่ย นะ parent ภาษาไทยเรามักจะแปลว่าผู้ปกครอง แต่พอผู้ปกครองในภาษาไทยเรานึกเราจะเป็นคนที่เลี้ยงดูเรานะไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อแม่ อาจจะเป็นคุณตาคุณยายเป็น คุณลุงคุณป้าก็ได้ที่เลี้ยงเรามา แต่ในภาษาอังกฤษนะคะ parent แปลว่าพ่อแม่ นะคะพ่อแม่ถ้าเป็นตัวมีตัว s ด้วยเนี่ยมันก็จะแปลพ่อแม่ใช่ไหมมันเป็นพหูพจน์ แต่ถ้าเป็น เอกพจน์อย่างเงี้ยที่เขาเขียนมาแบบเนี้ย a parent ก็คือไม่พ่อก็แม่ นะเขาไม่ได้ระบุเพศ คนผู้ปกครองท่านหนึ่ง ถ้าจะแปลเป็นไทยก็อย่างนั้นแล้วกันนะ a parent เขายังไง has hit out ได้อะไรฮะ has hit out ตรงนี้เป็น verb เป็นเป็น uh, present perfect นะ มันถึงได้มีตัว s ไม่ใช่ มีมีถึงมีคำว่า has นะคะถึงมีคำว่า has has แล้วก็ hit out ตรงนี้คำว่า hit ตรงนี้เป็น verb ช่องที่สาม นะคะเป็น present perfect เพราะฉะนั้นเวลาครูดิวจะแปลคำพวก present present perfect เนี่ยครูจะมักจะใช้ภาษาไทยคำว่าได้ นะเขาได้ทำอะไรออกไปนะเหมือนกับว่ามันยังมีผลต่อเนื่องมานะมันเพิ่งเกิดขึ้นหรืออะไรแบบเนี้ยนะเขาได้อะไรคะเขาได้ hit out ก็คือโต้แย้งออกไปนะโต้แย้งหรือวิจารณ์อะไรออกไปอะไรหรือใครบางอย่างออกไปอย่างค่อนข้างจะรุนแรงนะอย่าง แบบโมโหหรือค่อนข้างจะแรงอะนะคะ hit out ตรงนี้ไม่ได้เป็นว่าเขาไปชกใครตีต่อยกับใครนะหรือไปตบใครนะคะ hit out ในบริบทนี้แปลว่าโต้ตอบกลับวิจารณ์กลับนะคะเขาวิจารณ์เรื่องอะไร หลังจากที่อะไรฮะ after เห็นไหมหลังจากที่อะไรเกิดขึ้น after being fined being fined ตรงนี้เป็น passive voice นะคะเห็นไหมเป็น verb to be เห็นไหมมีคำว่ามีคำว่า be being เพราะว่าเรา after มันจะตามด้วย verb เติม ing ใช่ไหม after Working, after eating, after watching T V เพราะฉะนั้น after มันจะเป็น verb เติม ing เพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็น verb คำว่า be ก็ต้องมีว่า being after being being อะไรคะ being fined ตรงนี้ก็แปลว่าอะไรคะถูกถูกปรับนั่นเองนะ เป็นอย่างที่ครูบอก พอเป็น passive voice เนี่ย มันหมายถึงว่าถูกกระทำอะไรบางอย่างคำว่า fine ตรงนี้นะ มาจากคำว่า fine ที่เป็น verb นะคะ อันไม่ได้เป็น adjective นะคะ ถ้าเป็น adjective มันแปลว่าอะไรคะ สบายดีใช่ไหม หรือแปลว่าดี อะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็น verb นะคะ มันแปลว่าปรับ to fine someone for something นะ แต่ถ้านักเรียนถูก fined ที่มีตัว d ด้วยเนี่ย แสดงว่านักเรียนถูกปรับ แสดงว่าคนคนนี้เขาถูกปรับนะคะ เป็น passive voice อ่าเขาก็ถูกวิจารณ์ออกไปหลังจากที่ถูกปรับเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่คะ almost five hundred pounds เกือบจะ ห้าร้อย ปอนด์ for taking his two children นะคะโทษฐานที่นะคะ for to be fined for something เนี่ย to be fined นะ for for ก็ต้องเติม verb เติม ing อีก เห็นไหมคะให้นักเรียนสังเกตเนี่ย after ก็จะตามด้วย verb เติม ing for อะไรคะก็ต้องตามด้วย verb เติม ing เหมือนกัน ให้ชินไปนะคะดูให้ชินดูดูให้มันชินรูปประโยคไปโดยไม่ต้องท่องจำก็ได้นะคะแต่มันรู้เองเพราะว่าเราชิน เพราะเราเจอบ่อย เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเป็นคนช่างสังเกตเนี่ยเราสังเกตพวก ing พวกเนี้ยนะนักเรียนจะเริ่มเข้าใจว่าหลังจาก after หลังจาก for อะไรเงี้ยเหมือน thank you for coming เห็นไหมเราก็ยังพูดได้เลย thank you for coming เราจะไม่พูดว่า thank you for come นะ thank you for taking me to school, thank you for being there for me, thank you for อะไรก็ว่าไปทีนี้คำว่าคำว่า for เนี่ยมันจะตามด้วย verb เติม ing for taking นะโทษฐานที่โดนปรับ โทษฐานที่อะไรฮะ taking his two children พาลูกสองคนของเขาเนี่ยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ละพอเราเห็นว่า his ตรงนี้ละเราก็รู้ทันทีว่า parent คนนี้เขาหมายถึงอะไรฮะหมายถึงคนที่เป็นคุณพ่อนั่นเองนะผู้ปกครองคนนี้ก็หมายถึงคุณพ่อเพราะว่าอะไรคะเขาใช้คำว่า his ตรงนี้เนี่ยเนาะก็ไม่ใช่แม่แน่นอนนะพาลูกสองคน out of school ออกจากโรงเรียน for a term time holiday นะเพื่อที่จะไปเที่ยวนะ term time holiday นี่คืออะไรฮะหนีไปเที่ยวระหว่างเทอมนั่นเอง คือไม่ใช่ช่วงที่โรงเรียนหยุดเข้าใจไหม term time เนี่ยคำว่า term time แปลว่าช่วงที่ยังเรียนหนังสืออยู่ไม่ใช่คือคือไม่ใช่นอกช่วงวันหยุดโรงเรียนอะเข้าใจปะช่วงเปิดเทอมอะนะระหว่างเปิดเทอมที่เขาก็เรียนเรียนกันอยู่เนี่ย คุณพ่อคุณแม่เนี่ยคุณพ่อคนเนี้ยเขาพาลูกสองคนเขาอะออกไปจากโรงเรียนเพื่อเป็นเที่ยวนะคะเพราะฉะนั้นที่อังกฤษเนี่ยเขาปรับไม่รู้คุณที่เมืองไทยเขาเขานั่นหรือเปล่าที่เมืองไทยเขาก็ไม่ค่อยไม่ชอบไม่ค่อยชอบให้ผู้ปกครองพานักเรียนพาลูกๆออกไปในระหว่างช่วงเปิดเทอมเหมือนกันเนาะแต่ว่าที่อังกฤษเนี่ยเขาปรับเลยนะคะเขาเขาถ้าไม่มีเหตุผลที่ดีพอเนี่ยเขาจะต้องเขาจะบอกว่าไม่ได้คุณต้องจ่าย คือเขาไม่อยากให้ผู้ปกครองทำแบบนี้ แต่เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นนะคะมาขยายความกันต่อ Dad Paul Benson said เพราะฉะนั้น Paul Benson ตรงนี้นะคะเป็นชื่อของคุณพ่อ ครูจะจังจะชี้แจงตรงนี้ว่าจริงๆ ถ้าภาษาเวลาเราเขียนนะคะ เวลาเขาพูดในฝรั่งเขาไม่รู้หรอกว่ามีคอมมาแต่เราเขียนนะจริงๆ ตรงนี้แล้วเนี่ยคุณจะมีคอมมาตรงนี้ Dad Paul Benson นะคะมันจะมันจะมีหยุดหายใจนิดนึงอะ Dad Paul Benson เขาจะไม่พูดว่า Dad Paul Benson said นะ Dad Paul Benson said เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะมีคอมมานักเรียน แต่ฝรั่งเขาบางทีเขาละเลยเขาก็ไม่เขียนนะคะ คือมันก็ไม่ใช่การเขียนที่ดีอะพูดง่ายๆแต่ฝรั่งบางทีเขาเขาถือว่าอ่ะมันก็เข้าใจเขาก็จะตกหล่นไปบ้างนะ said บอกว่าอะไรฮะ the four hundred eighty pound penalty was unfair นะ penalty ตรงนี้ก็คือค่าปรับนะจำนวนที่ถูกปรับเป็นจำนวน สี่ร้อยแปดสิบ เนี่ยนะคะซึ่งมันก็เกือบ ห้าร้อย ใช่ไหมตรงนี้เขาถึงพูดว่า almost five hundred ไงนะมันเกือบ ห้าร้อย มันคือ สี่ร้อยแปดสิบ penalty แปลว่าค่าปรับเนี่ย was อะไรฮะ unfair มันไม่แฟร์เลย มันไม่ยุติธรรมเลยนะ คุณพ่อเขาก็โอดครวญนะ เพราะอะไร he and wife Jessica อ่ะ มาอีกละนะคะฝรั่งก็ตกอีก คนเขียนเขาก็ไม่ไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยชอบ grammar เอ้ยไม่ใช่ค่อยชอบคอมมานะคะไม่ใส่คอมมาแต่ครูจะเติมให้จริง ๆ ที่มันควรจะมีนะ he and his his he and wife he and his wife ก็ได้นะ he and wife Jessica ก็คือ Jessica เนี่ยเป็นชื่อของภรรยานะ took their children อ่ะ มาเติมกันอีกนะ นักเรียนเติมให้เขาหน่อย children ก็คือลูกๆ ชื่ออะไรฮะ Ruby and George เห็นไหมฮะ มันควรจะมีอ่ะนักเรียนครูเติมให้ครบเลย Paul Benson said his, he and wife Jessica took their children ชื่อ Ruby กับ George เนี่ย ไปไหนฮะ to Florida twice นะไปเที่ยวกันฟลอริดากันมาแล้วสองหน and were fined เห็นไหมเป็น passive voice อีกแล้ว เพราะฉะนั้น were เป็น verb to be ใช่ไหมฮะ อันนี้เรากำลังพูดถึงอดีตอยู่นี่ said was ตรงนี้เป็นรู้เป็นอดีตทั้งนั้นเลยสังเกตเป็น past tense นะคะ เขาถูกปรับเท่าไหร่ฮะ were fined เพราะฉะนั้นอย่าลืมนักเรียนต้องออกเสียงด้วยนะ were fined two hundred forty pounds on each occasion นะคะ ก็คืออพาการที่พาเขาพาลูกสองคนเนี่ยไป เพราะฉะนั้นตก <laughs> เด็กคนละร้อยยี่สิบใช่ไหมร้อยยี่สิบต่อคน ใช่ อันนี้คือจำนวนค่าปรับนะ ถ้าคุณพาลูกๆ พาเด็กๆ คุณคุณเนี่ยหนีลาจากโรงเรียนไปพาลูกไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยนะคะเป็นเวลาอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรเงี้ยหลาย ๆ วันเลยเนี่ยจะต้องถูกถูกปรับ ในที่นี้ครูก็ไม่ทราบว่าเขาคิดเป็นรายวันหรือเปล่านะคะแต่อันเนี้ยมันตกคนละร้อยยี่สิบปอนด์นะคะเพราะเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบเขาถือว่าทำให้เด็กๆขาดขาดการตกขาดเรียนอ่ะงั้นเถอะนะคะเขาก็ถูกปรับ อ่าเป็นจำนวนเงิน สองร้อยสี่สิบ on each occasion คือแต่ละครั้งเนี่ยนะคะแต่ละโอกาสแต่ละครั้งก็คือเขาไปสองหนใช่ไหม ไปสองหน twice นะ on each occasion ก็คือแต่ละวาระเนี่ย on each แต่ละวาระเนี่ยจะถูกปรับสำหรับลูกสองคน สองร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้นพาไปแล้วสองคน <laughs> ก็โดนปรับเป็นจำนวนเงินทั้งหมดแล้ว สี่ร้อยแปดสิบ นะคะนี่เฉพาะค่าปรับเลยนะนักเรียนพาลูกไปเที่ยว แต่พ่อแม่เขาก็เลยโอดครวญว่ามันไม่ยุติธรรมเลยทำไมก็เขาจะพาลูกเขาไปเที่ยวอะทำไมโรงเรียนต้องมาปรับเขาด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวนักเรียนอยากให้นักเรียนคอมเมนต์กันเข้ามานะเออเราออกความเห็นที่นักเรียนเห็นด้วยไหมนะที่โรงเรียนจะมาปรับผู้ปกครองแบบเนี้ยนะคะถ้าปิดเทอมจะพาไปที่ไหนเขาก็ไม่ว่าอะไรนักเรียนนะคะแต่ถ้าช่วงเปิดเทอมนักเรียนเด็กๆต้องมาโรงเรียนเนี่ยแล้วคุณพ่อคุณแม่แบบพาลาไปเที่ยวเนี่ยนะคะโรงเรียนที่อังกฤษเขาไม่ชอบเขาจะปรับที่โรงที่เมืองไทยปรับกันหรือเปล่านะเขียนมาให้ครูดิวบอกครูดิวนิดนึงครูก็จำไม่ได้ละนะอ่า he said นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ he ก็คือคุณคุณพอลเนี่ยแหละนะคะ he said it's significantly cheaper to go in term time นะก็คือมันอะไรฮะ significantly cheaper มันถูกกว่านะ cheaper ถูกกว่าอย่างมากเลยอย่างเป็นนัยสำคัญเลยเนี่ยนะคะ significant significantly เพราะว่ามันทำไมถึงต้องมี ly ตรงนี้นักเรียนทำไมถึงมี ly อ่ะนะเป็น adverb เพราะมันขยายคำว่า cheaper significantly cheaper นะคะเป็น adverb ไม่ใช่ adjective ละ เพราะมันขยาย adjective อีกทีหนึ่งนะมันก็จะต้องมี ly ด้วยเป็น adverb He said it's significantly cheaper to go in term time มันถูกกว่ามากเลยอะที่จะพาลูกไปเที่ยวนะที่จะไปในช่วงเปิดเทอม term time เนี่ยนะคะ and they'd never be able to afford to go during the school holidays ตรงนี้นักเรียนน่าจะทราบนะคะว่าตรงนี้ย่อมาจากอะไรนะคะไม่ได้ย่อมาจาก had นะ แต่ย่อมาจาก would นั่นเองนะคะ They would never be able to afford to go during the school holidays ฝรั่งใช้คำว่า would บ่อยนะคะเขาเป็นมันไม่ไม่มีในภาษาไทย เพราะฉะนั้นเวลาอธิบายเนี่ยมันจะยากนิดหนึ่ง แล้วก็ครูมักจะใช้คำว่าอุปมาอุปไมยนะคะอุปมาอุปไมยว่า ถ้าสมมติพาลูกไปในช่วง holiday school holidays เนี่ยช่วงโรงเรียนปิดเทอมเนี่ยเขาจะนะเพราะฉะนั้นคำว่า would เนี่ยนักเรียนอาจจะคิดว่าง่ายๆว่ามันเป็นอดีตของคำว่า will นะเวลาเราแปลเราก็แปลว่าจะนะเขาก็จะไม่สามารถนะเขาก็จะไม่สามารถจะ never จะไม่มีวันนะเพราะฉะนั้น never นี่ไม่ไม่ได้แปลว่าไม่เคยนะครูย้ำหลายหนละว่าเห็นคำว่า never แล้วอย่าแปลว่าไม่เคยนะเพราะนักเรียนแปลว่าไม่เคยนักเรียนจะอ่านไม่รู้เรื่องทันทีนักเรียนจะไปแปลว่าเนี่ยพวกเขาไม่เคยพาลูกไประหว่างอ่า ช่วงโรงเรียนปิดเทอมอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ใช่นะอย่าไปแปลไอ้คำว่า never แปลว่าไม่เคย ให้เลิกคิดไปเลย เพราะฉะนั้นมันจะมันจะกักความคิดเรานะเพราะ never แปลว่าไม่มีวันในช่วงในในในที่นี้นะคะ never แปลว่า not ever ไม่มีวันเลยที่จะนะ they would never be able จะไม่มีวันที่จะสามารถอะไรคะ afford คือจ่ายได้นะ afford อย่างนี้แปลว่าจ่ายได้ ถ้า never be able to afford ก็คือไม่มีวันจ่ายได้ ไม่มีปัญญาพูดภาษาเป็นภาษาไทยบ้านๆนะคะก็คือไม่มีปัญญานั่นเอง ไม่มีปัญญาที่จะพาลูกไปเที่ยวในช่วง school holiday ช่วงปิดเทอมได้เลยนะเพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าถ้าจะไปในช่วงที่โรงเรียนเปิดเนี่ยมันถูกกว่ามาก ที่อังกฤษเป็นแบบนี้ ที่อังกฤษมีปัญหานี้นะ ที่เมืองไทยเป็นไหม ที่เมืองไทยเป็นไหม สมมติว่า ไม่ไม่ครูก็ไม่แน่ใจนะ แต่ที่อังกฤษเป็นแบบนี้ช่วงหน้าร้อน summer ช่วง school holiday เนี่ย ค่าเครื่องบินจะแพงหูฉี่นะคะคนที่นักเรียนของครูดิวที่อยู่อังกฤษอยู่อยู่อเมริกา อยู่เมืองนอกเนี่ยจะจะจะทราบดีนะ แต่ช่วงโรงเรียนเปิดเทอมอะเพราะคนมันบินน้อยเนาะคนไปเที่ยวน้อย ค่าค่าอะไรนะ สายการบินค่าตั๋วเครื่องบินมันก็จะปกติ แต่พอเป็นช่วงฤดูร้อนคนไปเที่ยวกันครึกโครมเนี่ยเขาสายการบินถือโอกาสขึ้นราคา <laughs> ครูก็ไม่รู้จะทำไมเหมือนกัน ก็เขาทำได้นะ because they can maybe มาดูหน้าที่สองกันต่อนะคะตอนที่สองช่วงที่สองของโพสต์นี้กันต่อนะคะ Mister Benson added Mister Benson เพราะฉะนั้น Mister มันจะตามด้วยนามสกุลนะคะเขาจะไม่บอกว่า Mister Paul Mister Benson added เพิ่มต่อว่า to go in August you can be looking at twelve grand อ่ะมาดูกันว่าเขาหมายความว่ายังไงนะคะ to go in August นะการที่จะไปในเดือนสิงหาเนี่ยเดือนสิงหาของประเทศอังกฤษเปรียบได้กับเดือนเมษาของที่เมืองไทยนะคะเป็นช่วงปิดเทอมใหญ่หน้าร้อนนะเมืองไทยปิดเมษาที่อังกฤษจะปิดทั้งเดือนสิงหาเลยนะปิดปิดปิดเทอมหน้าร้อน to go in August ถ้าคุณจะไปนะและการที่คุณจะไปในเดือนสิงหาเนี่ย you can be looking at twelve grand สำนวนนี้น่าสนใจนะคะ looking at twelve grand looking at แล้วก็ตามด้วยจำนวนเงินนะคะมันไม่ได้ดูอะไรเลยนักเรียนนะคะ looking at นักเรียนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ มาดู มาดูอะไร มาดูเงินจำนวน twelve grand นะ looking at ตรงเนี้ยในบริบทเนี้ยเขาใช้ในการประเมินราคาหรือประเมินจำนวนอะไรบางอย่างนะคะครูจะยกตัวอย่างให้เห็น อย่างเช่นครูถามเพื่อนที่อังกฤษถามถามฝรั่งว่าเนี่ยถ้าครูอยากจะมีบ้านอยู่ที่ลอนดอนเนี่ยครูต้องมีเงินเท่าไหร่ บ้านในลอนดอนเนี่ยหลังหนึ่งประมาณเท่าไหร่นะเพื่อนก็จะตอบว่าใช้สามารถตอบได้ว่า you'd be looking at นะเขียนให้นะคะ you'd be looking at About มาต่อตรงนี้ สมมุติว่าบ้านในอังกฤษหลังละในลอนดอนนะคะหลังละเจ็ดล้านอ่ะ seven million pounds นะ you'd be looking at about seven million pounds per house for a house in London นะคะเขาจะใช้ looking at เนี่ยเป็นการบอกว่าประมาณเท่านี้เท่านั้นนะคะแต่ถ้าเรียนแปลเนี่ยยังไงยังไงมันก็จะไม่เข้าใจแปล เพราะว่าเราจะไปติดแปลโดยตรงๆ ใช่ไหม looking at สมมติมันไม่ได้ใช้สำหรับจำนวนเงินอย่างเดียวนะคะสมมติว่าครูบอกว่าถ้าฉันจะไปเรียนต่อปริญญาโทที่อังกฤษเนี่ย จะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ฝรั่งอาจจะตอบว่า you're looking at about ประมาณสองสามปี two to three years เห็นไหมคะ คือครูบอกงานว่ามันแปลไม่ได้นะ เพราะครูจะไม่บอกครูจะยกตัวอย่างให้จนเห็นนะเขาจะเวลาเขาจะประมาณจำนวนเงินหรือเวลาหรืออะไรเงี้ย you're looking at uh, about นะคะเป็นการประเมินสมมติครูบอกว่าจะซื้อรถเบนซ์คันหนึ่งที่เมืองไทยเนี่ย ใช้เงินเท่าไหร่นะ How much is a, a Mercedes Benz in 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 Thailand? How much money do I have to have? You're looking at uh, about ten million baht นะคะ looking at เป็นการประเมินจำนวนอะไรบางอย่างนะคะเอาไว้เจออีกนั่นเองก็จะพอพอเข้าใจ ตอนนี้ ถ้ายังไม่เข้าใจก็ยังไม่เป็นไร แต่ให้มันวัฒนี้ให้เข้าใจว่ามันเป็นการประเมินนะหรือว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ คนนี้เขาบอกว่าไง To go in August, you can be looking at twelve grand จะต้องใช้เงินประมาณ twelve grand twelve grand ตรงนี้หมายถึงเท่าไหร่คะ หมายถึงเท่านี้หมื่นสองพันเพราะฉะนั้น grand ตรงนี้หมายถึงพันนะคะ หรือเราอาจจะบอกว่า twelve k มันก็คือ twelve thousand นั่นเองนะคะ twelve grand ใช้กับจำนวนเงินเท่านั้น แพงนะคะ แพง อันนี้คือเห็นใจ เริ่มเห็นใจพ่อแม่ที่อังกฤษหรือยังนะ คือสายการบินเขาอย่างที่ครูบอกกี้มันเพิ่ม ค่าเดินทางนะ มันเพิ่มค่าตั๋วเครื่องบิน อยากจะเพิ่มก็ดื้อๆซะอย่างนั้นอะนะแต่พอเปิดเทอมปั๊บแล้วไง but then but then a week or two later in September นะจะอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์หลังในในในเดือนกันยาเนี่ยนะโรงเรียนเปิดปั๊บ September นี่โรงเรียนเปิดละนะ โรงเรียนเปิดปั๊บอีกอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์ต่อมาเหลือเท่าไหร่คะ It's three thousand seven hundred pounds โหจาก หมื่นสองพัน นักเรียนนะจาก twelve grand เนี่ยนะจาก twelve k จาก twelve grand เนี่ยพอเปิดเทอมปั๊บ ไปฟลอริดาเนี่ยเหลือเท่านี้ไม่ถึง สี่พัน นะคะ so you think คุณมันก็เลยคิดว่านะเราก็เลยคิดว่า so you think well we'll take the fine งั้นงั้นยอมเสียค่าปรับดีกว่าป่ะนะ we'll take we will take the fine เราก็เอาสิ take the fine เพราะฉะนั้น fine ก็คือค่าปรับตรงนี้หมายถึงค่าปรับนะ we'll take the fine เราจะเรายอมเสียค่าปรับ เพราะยังไงก็ถูกกว่าอยู่ดีอะนะ If you can't afford to go during the holidays, you are penalized for it. That's how it makes you feel นะถ้าคุณไม่สามารถถ้าคุณไม่มีปัญญาไปในช่วงที่โรงเรียนปิดเนี่ย คุณก็จะถูกปรับอะนะ That's how it makes you feel มันทำให้คุณรู้สึกอย่างนั้นนะทำให้พ่อแม่รู้สึกว่าถ้าคุณไม่สามารถพาลูกไม่มีปัญญาพาลูกไปเที่ยวช่วง school holidays เนี่ยนะช่วงที่โรงเรียนปิดเทอมเนี่ย คุณก็ต้องยอมโดนปรับมานะอ้าวนะมันทำให้คุณรู้สึกแบบนี้นะ That's how it makes you feel เขาก็เลยเหมือนกับว่าตัดพ้ออะนะเขาตัดพ้อว่าก็จะทำไงได้อะก็เขามีเงินแค่นี้เขาไม่สามารถไม่มีปัญญาจ่ายจำนวนเยอะๆแบบนี้เพื่อจะพาครอบครัวไปเที่ยวในช่วงปิดเทอมเขาก็เลยต้องดอด <laughs> ดอดพาไปช่วงเปิดเทอมเพราะว่ามันถูกกว่าเยอะ เห็นไหมคะเขาก็เลยครวญว่าเนี่ยแต่พอคุณถ้าครอบครัวไหนพาลูกไปเที่ยวช่วงปิดเทอมไม่ได้ คุณก็ต้องยอมเสียปรับอ่ะต้องยอมโดน penalized เห็นไหมคะคำว่า penalized ตรงนี้ก็คือ penalty ตะกี้เห็นไหม penalty แปลว่าโดนปรับ แต่ถ้าเป็นไปว่าค่าปรับนะคะแต่ penalize แปลว่าปรับ แปลว่าปรับ เพราะฉะนั้นเติม ed เข้าไป penalized แปลว่าถูกปรับ เข้าใจหรือยังไอ้คำที่มี ed เพราะเนี่ยครูถึงบอกให้นักเรียนต้องสังเกต เพราะถ้าสังเกตปั๊บนักเรียนจะเข้าใจทันทีว่าถูกปรับ you are penalized for it นะเนี่ยถ้าพ่อแม่บ้านไหนที่พาลูกไปเที่ยวช่วง holiday ไม่ได้ต้องพาไปแอบไปช่วงเปิดเทอมเนี่ยคุณก็ต้องยอมโดนปรับอ่ะมันเนี่ย how it makes you feel มันทำให้พวกเรารู้สึกแบบนี้นะคะย่อหน้าสุดท้าย a council has confirmed council ตรงนี้แปลว่าเทศบาล เทศบาลนะคะ a council has confirmed ได้ confirm ว่าอะไรคะ it will review the criteria used for issuing fines ก็คือเขาจะ review เขาจะ review ดูอีกทีจะทบทวนนะ จะดูอีกทีว่าอะไร the criteria used นะ ก็คือข้อบังคับที่ถูกใช้นะ criteria used ตรงนี้มาขยาย criteria นะ ข้อกฎข้อบังคับอะไรต่างๆ ที่ถูกใช้ในการ issuing ในการออกอะไรคะ ออกค่าปรับต่างๆเนี่ย issuing fines เนี่ยนะ หลังจากที่ After Mister Benson หลังจากที่คุณเบนสันคนเนี้ย แล้วก็มีพ่อแม่อีกคนหนึ่ง and another parent มีพ่อแม่อีกอคนหนึ่งเหมือนกันที่อะไรฮะ complain มานะคะอ่านให้มันติดต่อปฏิดต่อกันหน่อยหนึ่ง A council has confirmed it will review the criteria used for issuing fines after Mister Benson and another parent complain นะเทศบาลจะได้ confirm ว่าพวกเขาจะรีวิวนะจะทบทวนข้อบังคับอีกครั้งที่ข้อบังคับในการอะไรฮะ ออกค่าปรับหลังจากที่มิสเตอร์เบนสันแล้วก็มีคุณพ่อหรือคุณแม่อีกท่านหนึ่งเนี่ยได้ complain มาได้อุทธรณ์มาอ่ะโอเค พอเข้าใจหรือยังนะคะตรงกับที่นักเรียนเข้าใจไหม เข้าใจเลยมากขึ้นไหมได้ได้ศัพท์ได้สำนวนอะไรตรงไหนบ้าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะขอทบทวนอีกทีแล้วกันนะคะที่ครูสอนไป hit out ตรงนี้นะคะแปลว่าอะไรฮะวิจารณ์โต้ตอบอย่างอย่างแรงนะ being fined ตรงนี้ครูเน้นว่าจะต้องมี fine คือถูกปรับมีอะไรอีก term time holiday ก็คือการพาลูกไปเที่ยวในช่วงเปิดเทอมนะนี่ที่ไม่ใช่ช่วงปิดเทอมอ่ะตรงนี้ควรจะมีคอมมานะตรงที่เป็นชื่อคนปั๊บ ชื่อคนมาขยายนะ Dad ชื่อพอเบนสันก็ต้องน่าจะมีคอมมา wife ชื่อเจสสิก้าก็มีคอมมาหน่อยนึง ลูกๆ ชื่อรูบี้กับ and George ก็มีคอมมาอย่างนี้ตรงนี้ significantly significantly ก็คือเป็น adverb เพราะมันมาขยายคำว่า cheaper โอเค uh, never be able to afford afford ก็คือมีปัญญาหรือสามารถจ่ายได้อะไรอีกที่ครูสอนตะกี้นะคะครูชอบคำว่านี้ looking at you're looking at เท่าไหร่ก็ว่าไปนะ To buy a house in Bangkok, you're looking at at least ten million baht นะ twelve grand หมื่นสองตรงไหนอีก penalized คือถูกปรับ โอเค หวังว่าคงเข้าใจนะคะ แล้วก็โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ Bye.